มันจะเป็นร้านเสื้อผ้าผู้ชายของไอติมก่อนแล้วก็มาร้าน
แบงคอกแอร์เวย์
ของไอติมร้านเสื้อผ้าผู้ชายที่ไอติมชอบซื้อ
แบงคอก
อีก้าไอติมชอบซื้อ
บูชิแอร์
นั่นแหละของอีก้าไอติมเลย
แบงคอกแอร์เวย์
อ๋อ
เฮ้ยสิงคโปร์แอร์ไลน์ครับผม เฮ้ยทุก ผิดเลย สิงคโปร์ สิงคโปร์แอร์ไลน์ สิงคโปร์แอร์ไลน์ โอ้โห ไปตรงไหน ไปตรงไหน แล้วซึ่ง ไปไหนวะ อยู่นี่มาทางนี้มาทางนี้โอ้โห สิงคโปร์แอร์ไลน์ แล้ว มองเห็นสิงคโปร์แอร์ไลน์
ไอ้ที่ขามาจากทางนู้นสวย
โอ้ย
แต่ขาอย่างนี้ไม่สวยเนาะ
มาทางนี้มาทางนี้ ตามยายา ครับ